โมเมนต์แรกที่เห็นหน้าลูกฮะ
เห็นหน้าลูกครั้งแรกเนี่ยเอาความรู้สึกผมก่อนนะผมจะรู้สึกว่า เด็กคนนี้มันทำไมมันขาวอะไร
<laughs> ก็ดูตัวเองสิ
อ๋อเพราะพี่ชอบคนขาวด้วยแล้วก็พี่ก็ขาว
ไม่ คือเขานอนอยู่แล้วแต่มันเขายังมีไขเหมือนเพิ่งคลอดมาใหม่ๆอ่ะตัวเหมือนจะเหมือนมัน
ขนเยอะๆหน่อย
เหมือนตัวซีดๆอย่างเงี้ยค่ะ
ความรู้สึกเหมือนเด็กทาแป้งแบบขาววอกอย่างนี้เลยครับนะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ดูสังเกตอุ๊ย มีปานแฮะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือพี่ทีเขาจะมีปานตรงข้อมือตรงเนี้ยครับผมแล้วก็น้องพีก็จะดูแบบตัวเล็กกว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าฮะ
แล้วก็ พอเห็นหน้าลูกแล้วก็รู้สึกว่าโอเคลูกแข็งแรงปลอดภัย มีอวัยวะครบนะอะไรเงี้ยคุณหมอก็บอกเงี้ยเป็นลูกชาย2คนตามที่เขาบอก คนนี้ถามเลยประโยคแรกที่ถามผม ลูกเรามี
อันนั้นคือระหว่างที่คุณหมอกำลังทำแผลนะคะ
อ๋อ
แล้วคือบีมเข้ามาเนี่ยเขาก็จะให้คุณพ่อเข้ามาหลังจากที่ลูกออกมาแล้ว แล้วก็ให้คุณพ่อไปดูลูกก่อน เสร็จแล้วอันนี้ออยก็บอกว่าบีมนอนอยู่อย่างเงี้ยบอกบีมไปดูซิลูกมีคิ้วไหม
ประโยคแรกนะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ประโยคแรกที่เขาแบบว่าสลึมสลืออยู่อ่ะเขาตื่นมาถามผมบีมลูกมีคิ้วไหม
เพราะว่าอะไรพี่
เพราะว่า
เพราะว่าออยเป็นคนไม่มีคิ้วแล้วออยกลัวว่าลูกจะเอากรรมพันธุ์นี้ของออยไป
ออย คิ้วน้อยมากมีคิ้วน้อยมาก
อ๋อ
โอ้
จริง
ข้อต่อไปเลย
ฮะ
โมเมนต์แรก ที่เป็นพ่อแม่เต็มตัว
หนักไหมนุ้ยถามตรงๆเลี้ยงลูกสองคนตอนแรกๆ
คือออยบอกว่า คือออยแบบใจออยนะคือออยสู้เต็มร้อยเลยมันคือเหนื่อยมากจริงคุณอาคือปกติเด็กจะทานทุก3ชั่วโมงใช่ไหมคะทีนี้ลูกออยล่ะ2คนคนนึงทาน1ชั่วโมงแรกอีกคนนึงทาน1ชั่วโมงที่2ได้นอนชั่วโมงเดียวอันนี้ยังไม่รวมแบบว่าต้องไปล้างอุปกรณ์ปั๊มต่างๆอะไรเงี้ยนะ ยังไม่ทันนอนคนแรกหิวอีกแล้วอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าทั้งคืนเราไม่ได้นอนแต่ถามว่าตอนนั้นรู้สึกเหนื่อยไหมอ่ะมันเหมือนมันเหนื่อยจนแบบมันก็คงเหนื่อยแต่ว่าเราไม่ได้ไปคิดถึงตรงนั้นนะคะมันเหมือนหลับหูหลับตาทำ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 ไปอ่ะมีอะไรให้ทำก็ทำทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านนี้คุณอาเขาเลี้ยงลูกเป็นระเบียบมากเขาบอกว่าเลี้ยงลูกเหมือนฝึกทหาร
ตอนนี้คือทุกคนเนี่ยเข้าไปนั่งดูน้องทีน้องพีอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะฮะก็แต่ว่าวิธีการเลี้ยงลูกของบ้านนี้คืออย่างที่นุ้ยบอก ระเบียบยังกับทหารเลยเหรอโดยเฉพาะจากบีม
คือแฟนผมเขาจะมีกฎเกณฑ์อยู่เหมือนกันครับผมอย่างเช่นเวลาทานข้าวเนี่ยต้องนั่งให้เรียบร้อยเธอถึงจะได้กินหรือว่าจะแบบว่าจะ คือวิธีจะฝึกลูกด้วยบางที ให้สิ่งนี้คุณต้องทำอันนี้ก่อนนะหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นวิธีการสอน
โธ่ 15 เดือนเองเนี่ย
ใช่แต่จริงๆเราทำตั้งแต่เกิดแล้วค่ะคุณอา
โอ้โห
คือทำแต่เกิดแล้วมันจะมีตารางเวลาเลยครับว่าตื่นกี่โมงอาบน้ำกี่โมงกินนมครั้งแรกเท่าไหร่ คุณต้องถ่ายท้องตอนนี้นะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายท้องก็บังคับไม่ได
เดี๋ยว ไข่ท้องตอนนี้คื
จด
้
ออะไร
<laughs> คือเขาจะจดทุกครั้งว่าแบบลูก
อาจจะโจทย์
อ๋อ
อึตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้ว
เออ
แต่
ก็
ใช่
ไม่ใช่ว่าต้องตรงตามเวลา
ไม่ต้องบังคับไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชั่วโมงนี้หนูต้องเข้าห้องน้ำนะลูกอย่างนี้ไม่ใช่นะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ยังไม่ถึงขนาดนั้น
คือเราจะโจทย์ว่า
แต่พยายามอยู่
คุณหมอบอกว่าลูกจะกินทุก3ชั่วโมงแล้วจะกินปริมาณเท่านี้เราก็จะให้กินทุก3ชั่วโมงแต่ถ้านอกเหนือ3ชั่วโมงเราไม่ให้กิน
เออ
แต่ว่าผู้ใหญ่บางคนก็จะบอกว่าเขาร้องเขาหิวมั้ง
ใช่
ตอนนี้จะแบบไม่ได้ถ้าทำอย่างนั้นน่ะมันจะทำให้เราควบคุมไม่ได้ว่าเขาทานไปวันละเท่าไหร่
น้ำตาลตกระหว่างทางน้ำตาลตกอยากเติมของหวานได้ไหมลูกพี่น้องพีน้องพี
หมอจะบอกว่าเขาไม่ได้หิวหรอกเขาร้องไปงั้นเพราะว่าเขาจัดการกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้
น่า
อยากเติมของหวาน
อาจจะ
อยากเติมของน้ำตาลตกคุณอา แล้วตอนพี่น้ำตาลตกอ่ะระหว่างวันของพี่เองได้ไหม
พี่ก็กินอะไรเป็นระเบียบค่ะ
นั่นไงพี่ นั่นไงแต่ลูกทำได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
ก็ลูกไม่ได้เป็นลูกไม่ได้เป็นโรคเบาหวานเออเนาะก็เป็นเด็กธรรมดา
พี่เห็นด้วยกับแฟนพี่ฮะ อ๋อ เด็กปกติอยาก
ใช
ทาร
จะให้รู้ระเบียบวิ่นัย
จ้า
ใช่
ฮะ
ทารก
แต่มันก็ดีนะคะมันทำให้ เขาก็จะตื่นเป็นเวลาแต่คือออยไม่ได้ไปกำหนดว่าเขาต้องตื่นกี่โมงนะคะแต่ออยจะกำหนดว่าเขาต้องนอนกี่โมง
อืม
เขาก็จะนอนอาบน้ำประมาณ2 ทุ่มแล้วก็จะเอาเข้านอนเลยแล้วก็อาจจะนอนประมาณสัก2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะพร้อมเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่เราก็จะสร้างบรรยากาศ dim ไฟให้มันแบบ สลัวสลัวหน่อยเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ยให้เขารู้ว่าอันนี้กลางวันนะอันนี้กลางคืนอันนี้คือเวลานอน moment ต่างๆรอบตัวเขาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้ตัวเขาเองอะพอสักทุ่มกว่าๆเงี้ยเขาจะง่วงนอนแหละ
อืม
พอ2 ทุ่มเอาขึ้นไปอาบน้ำเมื่อกี้ก็จะนอนง่ายแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าอันนี้เวลากินก็ต้องนั่งกินนะไม่ใช่ว่าเดินไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยร้องไห้
อืม ฮะ
จริงอันนี้จะเป็นปัญหา
ก็ไม่เอาออก
เวลากินส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาของผู้ปกครองของเด็กทั่วไปครับผมเพราะว่า
เด็ก
เราถ่ายคลิปใช่ไหมก็จะมีคนมักจะเข้ามาถามว่าพี่ทำยังไงเด็กถึงแบบว่ากินดีพี่ทำยังไงเด็กถึงแบบว่านั่งยอมนั่งกับที่แล้วก็ทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับผม จริงๆก็อยากจะตอบว่าการที่ทำให้เขากินได้ดีก็คือแบบเราไม่พยายามให้ขนมเขาหรือว่าอะไรอย่างอื่นนอกเหนือจากมื้ออาหารอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ
อืม
พร้อมที่จะกินหรือว่าเวลากินก็คือให้มันเป็นระเบียบอะไรเงี้ยครับผม ก็อาจจะต้องทนหน่อยช่วงแรกๆในการฝึก
ๆอืม
อืม
วินัยอะไร
คุณอาหนูอยากรู้หนึ่งเรื่องคือคุณแม่ระเบียบจัดแล้วคุณพ่อเห็นด้วยไหม
อืม
ผมเห็นด้วยบางเรื่องครับผม
เอาเรื่องไหนไม่เห็นด้วย
อ่าโอ้โอ้
อุ๊ย อุ๊ยเอาแล้ว
โอ้ มีเสียงแข็งมีเสียงแข็ง
เอาแล้ว พี่จะกล้าพูดไหมอ้าว
ส่วนใหญ่ก็
เมียพี่ขึ้นชี้นิ้วแล้วอะ
ส่วนใหญ่ตอนแรกสมมุติว่ายังไม่เห็นด้วยตอนแรกแต่พอหลังๆกูก็รู้สึกว่าวิธีนี้ก็ดีเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้
จ้า
ไม่เห็นด้วยตอนแรก
พี่รู้ไหมว่าพี่ไม่ได้แค่พลิกแค่คำพูดนะตอนนี้หน้าพี่พลิกไปหมดแล้ว
ครับ เหรอ
เปลี่ยนแปลงมากซีดมาก
คอนี่แทบหันนะฮะ
ฮะ
ครับผม